นี่กลุ่มอะไรอีกอะงานไหนอีกเนี่ย
งานจะท่วมหัวแล้วเนี่ย นี่วิชาอะไรเนี่ย
งานภาษาไทยจ้า
โห งานหนังสั้น แม่เจ้า
ต้องรีบจองกลุ่มเหมียเนี่ยโอ้ย
ใจเย็นนะทุกคน เราว่ารีบจองกลุ่มดีกว่านะ มีใครเสนออันไหนไหม
เราอยากทำเรื่องงานวัดอ่ะ มันน่าสนใจดี
นั่นดิ ยังไม่มีใครจองเลยด้วย
งั้นจองเลยนะ เดี๋ยวมีคนเอาไป
ยังก่อนเพื่อนเอ๋ย เพื่อนไม่นึกเรื่อง location เลยเหรอ
เออ นั่นดิ ตอนนี้มันไม่มีงานวัดเลยนะกว่าจะมีก็เดือนพฤศจิกายนนู่น
เออเราจองไปแล้วอ่ะ
ปาดน้ำตา
งานนี้เราต้องช่วยกันแล้วนะ
นี่กลุ่มอะไรอ่ะ
ไว้สลิม
อ่ะทุกคนขอเรียกประชุมงานภาษาไทยหน่อยจ้า
มาเลยจ้า
อ่ะวันนี้งานหนักเราจะ
เดี๋ยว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 อันนี้กลุ่มอะไรอ่ะ กลุ่มอะไร
ก็กลุ่มหนังสั้นไงที่คุยกันเมื่อวานอ๋อลืมไปไม่ได้เข้าช่อง
ไม่ว่า
ก็หัดเลื่อนแชทซะบ้างสิโทรศัพท์อ่ะไม่ได้มีไว้แค่ถ่ายชื่อบนกระดาษป่ะ
เฮ้ย จะมาทะเลาะอะไรกันตอนนี้วะ คุยกันดีๆไม่เป็นหรือไง
เราคุยกันเรื่องงานและคอนเสิร์ต
คอนเซ็ปต์ของเรานะครับก็คืองานวัดนะแต่ว่าแต่ตอนนี้มันไม่มีงานวัดเลยก็ต้องให้สร้างมันคืออาจารย์แต่ว่าแต่ยังไงเราก็ต้องทำเรื่องนี้ต่อไปครับเพราะว่าเรื่องของเรา
โอเคสรุปให้ละก็คือไม่มี location ถ่าย
อืม แล้วทำไมเราถึงไม่สร้าง location ใหม่ แต่มันยากมากนะ จะใช้ทำไง ซี จี อ่ะฉากเขียวอะไรยังไม่มีเลย
เราก็ไปวัดใหม่ก็ได้ได้อยู่ใกล้โรงเรียนเอง
โอเคงั้นเราไปที่วัดใหม่ เป็นไงทุกคนมาครบยัง
ครบซี่ก็เดินมาด้วยกันอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาว่ะทำไงดีวะ เดี๋ยวของแค่นี้ยังจะลืมอีกเหรอ งานมันก็ต้องรีบส่งแล้วอ่ะทำไมยังไม่เอามาอีก
ใจเย็นๆไม่เป็นไรหรอกหาตั้งกล้องเองเราถึงไหนก็ได้
คือเราลืมเอาบทมา
ไม่เป็นไร เราจำได้แต่เราลืมเอาเมมมา
เดี๋ยวยังจะลืมกันอีกเหรอ นี่อุตส่าห์เขียนบทให้ทั้งคืน ของแค่เนี้ยยังจะลืมกันอีกเหรอ โอ๊ยอะไรกันนะกันหนา
ก็ได้ข่าวว่าพีก็ให้เขียนบทตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเขียนเองไม่ใช่หรอ
ก็ยังดีกว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลยตั้งแต่แรกแล้วปะ
ไม่ทำงานเองก็ต้องมาผ่านคนอื่นใช่ปะคนเรา
เอ้าหรือมึงจะเอา
พอ พอหยุดเลย โตเป็นปูเป็นไฟกันแล้วนะ แค่เนี้ย คิดบ้าง งานก็ใกล้จะส่งแล้วนะ
ทุกคนรู้จักคำว่าสามัคคีในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของถ้าเกิดไม่ได้เอาเมมกล้องมา ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายถ้าเกิดไม่ได้เอาบทมาก็ช่วยกันจำช่วยกัน แล้วทีเนี้ย หนึ่งครับหนึ่งได้หนึ่ง
เดินมาเดินมาเดินมาชี้หน่อยคุยกันหน่อยแม่คุยกันหน่อยแม่คุยกันหน่อยคุยเออนายออกมาอีกเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาเดินมาหนึ่งสองสามพอ เดินมาเดินมาเดินมาชี้หน่อยคุยกันหน่อยแม่คุยกันหน่อยแม่คุยกันหน่อยคุยเออนายออกมาอีกเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาเดินมาหนึ่งสองสามพอ
นี่นี่นี่ถ่ายอ่ะถ่ายแล้วนี่ถ่ายแล้วดิ
ไม่ได้อย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ตั้งกล้องเองเราถือให้ก็ได้
มึงไม่เดินเข้ามา ยังจะลืมของอีกเหรอ
ใจเย็นๆไม่เป็นไรเราขาตั้งกล้องเอง
เดินมาคุยกันคุยคุยชี้ชี้นู่นชี้นี่ชี้มองชี้ไม้หน่อยแล้วชี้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  ชี้เอ้ยมองมองมองพอหยุดเอาใหม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ